สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดใกล้บ้าน อ่า ใกล้บ้านของนักพากย์ ใกล้บ้านหนูนะคะ นี่ใกล้บ้านหนูมากไม่ไกลเลยนะคะ ขับมอไซค์มาก็ได้นะคะ ไม่ไกลห่างกันแค่สองหมู่บ้านเองนะคะ ก็ประมาณ สี่กิโลได้ไหมคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ใกล้มาก วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ เวลาที่หนูที่หนูมานี่เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงวันนะคะ แล้วก็เดินนะคะ พาเพื่อนๆมาที่วัดภูพนมดี หนูจะพาเพื่อนๆเข้าไปที่เจดีย์นะคะ ที่นี่เรียกว่าเจดีย์หินพันล้านก้อนนะคะ หลานหลานพามานะคะ หลานชายกับหลานสะใภ้พาขับรถมาเที่ยวนะคะ ตอนแรกหนูจะขับมอไซค์มานะคะ กลัวอาร้อนก็เลยพามานะคะ จะเข้าไปภายในเจดีย์นะคะ เข้าไปไหว้สักการะนะคะ พระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปพระปรางนะคะ อ่า ลายปรางเลยนะคะ เพื่อนๆหนูก็อธิบายได้ไม่หมดนะคะ จะเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆ ถ้าเกิดผ่านมาที่อำเภอเสนางนะคะ อยู่แถวๆบ้านหนองไฮ search ดูใน Google ได้นะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีข้อมูลที่ละเอียดมากนะคะ ต้องอาศัยดูใน Google ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าจะปักหมุดมาที่นี่นะคะ ที่นี่จะเงียบสงบมากนะคะ เพื่อนๆ เงียบจริงๆค่ะ หนูจะกระซิบบอกเพื่อนๆจริงแล้วหนูจะมานะคะ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถวายน้ำก่อนนะคะ ถวายน้ำก่อน จริงๆตรงนี้เมื่อก่อนปีที่แล้วที่หนูมาเนี่ยจะมีไหนะคะสำหรับสำหรับล้วงไข่นะคะล้วงไข่นะคะ สายมูพามานะคะ วันนี้หนูก็จะเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะเพื่อนๆ อาจจะบรรยายได้ไม่เชี่ยวชาญนะคะ เหมือนช่องเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ก็พามาเที่ยววัดใกล้บ้านนะคะ เผื่อเพื่อนๆมาหรืออยากจะมาพร้อมหนูหนูจะมาปีช่วงปีใหม่นะคะ หนูจะมาช่วงปีใหม่นะคะ ขึ้นปีใหม่แล้วก็ไหว้พระทำบุญนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ หนูจะบอกว่าที่นี่เงียบมากนะคะ แต่ว่าเวลาขึ้นถ้าเป็นรถกระบะจะขึ้นง่ายนะคะ รถกระบะยกสูงเพราะต้องขึ้นเป็นภูเขาหินนะคะ ภูเขาหินดินทรายนะคะ จะเป็นพวกหินศิลานะคะ สูงมากวิวสวยมาก เดี๋ยวหนูจะไม่ไม่ตัดต่อนะคะ เพื่อนๆจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูแบบ ดูแบบยาวๆนะคะ ประมาณ สิบนาทีน่าจะได้นะคะ ไม่ตัดต่อเลยนะคะเพื่อนๆยาวเลยก็จะมีเสียงหนูพูดเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่เหงานะคะ ค่ะหนูก็จะพา พี่ๆนะคะเดิน ที่ภายในเจดีย์นะคะ ก็จะมี พระพุทธรูปนะคะ อยู่ตรงกลาง พระเจดีย์นะคะหนูก็เดินวนอยู่ประมาณ สอง สอง หนึ่งถึงหนึ่งรอบสองรอบนะคะ เดินวนแล้วก็เดิน เก็บวิดีโอเก็บภาพมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็จะมีพี่อ่ะ พี่สนิทคอมเมนต์ว่าหนูตัดต่อเร็วนะคะ วันนี้จะไม่เร็วนะคะ จะยาว จะเก็บ ให้ได้มากที่สุด นะคะ จะเป็นประติมากรรมนะคะ เป็นหินชิ้นเล็กๆนะคะ ประดิษฐ์สวยงามมากนะคะ แสดงถึง ของประชาชนในพื้นที่นะคะ ประชาชนนะคะ ศูนย์ รวมจิตใจนะคะ ในการ สร้างวิดีโอนะคะ จะเป็นหิน ชิ้นเล็กๆนะคะ หนูก็ นะคะ เป็นหิน ชิ้นเล็กๆนะคะ ประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์ติดนะคะ เป็นรูปนะคะ สวยงามมาก เพื่อนๆเพื่อนๆดูรายละเอียดนะคะ เพราะว่าจะเป็นพระพุทธรูปเป็น อ่า เนี่ยค่ะทุกจุดที่หนูเก็บนะคะ พี่ เดินตามหนูมาเลยนะคะ จะพาเดินอ่า รอบ พระเจดีย์นะคะ เจอระฆังนะคะ นี่ก็จะมีวิวบนภูเขาสวยนะคะ อ่าเจอระฆังนะคะ บอกเทวดานะคะว่าอ่าหนูมาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ชื่อเสียงก้องกังวานนะคะโชติช่วงชัชวาล นะคะ ก็มาทำบุญนะคะ ก็ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้นะคะ ให้ ความเป็นสิริ มงคลนะคะ แก่ตัวเราเองนะคะ การงานมั่นคง การเงินมั่นคง กิจการเจริญก้าวหน้าค้าขาย ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ พบเจอ แต่กัลยาณมิตรที่ ดีๆนะคะ อะไรดีอะไรสบายใจเราก็ทำนะคะพี่ๆ
มาถึงแล้วสาธุอุ้ยมีกระดิ่งตรงคางนี่ด้วย
ขอพรนะคะ
นี่มีกระดิ่งตรงคางท่านด้วยเห็นปะ อืม
ที่นี่เงียบเงียบมากนะคะ วันนี้มี พระสงฆ์อยู่หนึ่งรูปนะคะ แต่น่าจะติดกิจนิมนต์อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะเดินรอบๆนะคะ พา พี่ๆนะคะชม พาพี่ๆพาเพื่อนๆชมนะคะหนูก็จะเดินออก ด้านนอกจะพา ไปชมวิวด้านล่างนะคะด้านล่างหน้าผานะคะ วิวตรงนั้นสวยมากนะคะ ค่ะพี่ๆก็ตามหนูมาเลยนะคะ วันนี้จะเป็นไกด์ไลน์ ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ จะผ่านมาทางนี้นะคะ อำเภอเสนานิคมนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็ต้องผ่านหมู่บ้านหนูแล้วค่ะพี่ๆ ก่อนถึงบ้านหนูนะคะไม่ไกลค่ะ ก็จะพาพี่ๆนะคะ เดินชมนะคะ วันที่มานี่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะขึ้นปีพ.ศ. ใหม่ นะคะก็ขอให้ เป็นเริ่มต้นปีที่ดีๆนะคะ เรื่อยๆดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะก็พาพี่ๆเที่ยวแล้วก็เอาบุญมาฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะจะพาพี่ๆไป ตรงหน้าผานะคะ ตรงนี้ตรงหน้าผานะคะ ตรงจุดนี้นะคะจะประดิษฐาน พระยามุจรินนาคราชนะคะ องค์ใหญ่นะคะ จะพาพี่ๆชมนะคะจะมีค่ะตรงนี้ก็จะมีอ่า ธรรมจักรนะคะ ธรรมจักรแปดธรรมจักรนะคะ ธรรมจักรก็คือกงล้อแห่งธรรมนะคะเปรียบเสมือนสัญลักษณ์นะคะ ให้ชาวพุทธนะคะปฏิบัติตาม หลักธรรมคำสอนนะคะของ พระพุทธเจ้านะคะค่ะก็เปรียบเสมือน แสงสว่างแห่งปัญญานะคะ นำพาชีวิตนะคะให้สว่างไสวนะคะ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนะคะ ขับไล่อวิชชา ความมืดมิดนะคะออกไป จากชีวิตเรานะคะจากชีวิตเรานะคะหนูก็พา พี่ๆนะคะเดินมาถึงตรง ส่วนหน้าผาแล้วนะคะก็จะพา มากราบไหว้ขอพรนะคะ พระยา มุจรินนาคราชนะคะที่ประดิษฐานนะคะ หันหน้าออก มาทางทิศตะวันออกนะคะเป็นหน้าผานะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็ จุดธูปเก้าดอกนะคะแต่ว่า หนูไม่มีธูปนะคะก็ ตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรนะคะก็นั่งนั่งนานอยู่นะตรงตรงช่วงนี้ก็จะมีโดรนนะคะ โดรนจะได้ยินพี่ๆจะได้ยินเสียงโดรนนะคะ หนูก็นั่งมองนะคะโดรนวิ่งอ่ะโดรนนะคะบินบินไม่ใช่วิ่งนะคะบินวนอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็จะขอพรก็จะขอพรจาก องค์พระยา มุจรินนาคราชนะคะ ตรงนี้ก็จะเงียบสงบแต่ก็จะมี โดรนวิ่งอยู่บินอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ จะแผ่นกล้องนะคะให้ พี่ๆดู ด้านที่ เป็นหน้าผานะคะวิวตรงนี้จะสวยงามมากนะคะ ช่วงที่เที่ยงนะคะเวลาเที่ยงนะคะ แสงดีมากถ่ายรูปสวยมากนะคะก็ปักหมุดนะคะ ไว้ให้พี่ๆดูนะคะว่า สวยมากนะคะช่วงเที่ยงแสงดีมากนะคะพี่ๆหนูก็เดิน เดินพา พี่ๆชมนะคะ สวยงามนะคะอันนี้หนูไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะพี่ๆก็ดูตาม คลิปวิดีโอที่หนูถ่ายเลยนะคะก็วิวตรงจุดนี้นะคะก็ มอง สุดลูกหูลูกตานะคะ จะมีทิวเขานะคะเป็น ทิวเขายาวนะคะเทือกเขายาวนะคะ ก็จะเป็นวิวอ่ะ มองเห็นถนนหนทางนะคะ ถนนหนทางแล้วก็เป็นสวน ไร่นานะคะของ ชาวบ้านนะคะหนูก็ เดินมานะคะจะพา พี่ๆนะคะ มาดูนะคะหนู ตีระฆังนะคะตีระฆังบอกเทวดานะคะว่า เรามาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วได้มาไหว้บูชาสักการะแล้วนะคะ ก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะนำพาเราไป สู่ไปสู่ทางที่ดีนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง ขึ้นไปนะคะก็อธิษฐานขอพร ให้มีแต่สิ่งดีๆเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะหนูก็ตีไปสามครั้งนะคะ น่าจะดังไปถึงเทวดาชั้นฟ้านะคะว่าหนูขอพรอะไรนะคะพี่ๆก็จะเดินมา ด้านหน้า ธรรมจักรนะคะ ธรรมจักรนะคะกงล้อ แห่งธรรมนะคะ การขับเคลื่อนความดีนะคะ แสดงถึงการขับเนี่ยเรานับนะคะแปดนะคะพี่ๆก็ เดินกลับออกมาแล้วนะคะ ขึ้นมาทางนี้นะคะจะพา ก็จะเดินผ่านตรงจุด เจดีย์หินพันล้านก้อนนะคะ ที่หนูพาพี่เข้าไปชมมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าจะพาพี่ๆไปชม ตรงเรือสำเภา ราชสีห์นะคะ ที่ มี ข้อมูลนะคะที่หนูศึกษามานะคะว่า ตรงเรือราชสีห์นะคะที่หัวเรือเป็นราชสีห์นะคะ ส่วนในเรือนะคะ ก็จะมี พระพุทธรูปปรางสมาธินะคะ ประดิษฐานอยู่หัวเรือส่วนกลางเรือก็จะมี เป็นรูปแกะสลัก ประดิษฐ์ด้วยหินชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นรูป ปรางพระนอนนะคะ สวยงามมากนะคะพี่ๆเดี๋ยวพา พี่ๆมาดูนะคะ เดี๋ยวมารอบหน้าก็อาจจะถ่ายพี่ดูเป็นภาพนิ่งยาวกว่านี้นะคะพอดีว่าหลานหลานรออยู่นะคะค่ะนี่ค่ะงดงามมากนะคะพี่ๆ